โอ้แม่น้ำปายอยากเล่นน้ำมากๆเลยนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ลง
ที่นี่นะฮะสวนป่ากัลยา ตลาดสดเมืองปายครับผมสะอาดมากๆ
นี่ร้อนมากนะครับผม
ตอนนี้เรามาชิมกันนะครับทุกคนโอ้ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอปายนะครับทุกคนนี่เราจะแวะ กันที่ตลาดนะครับเพื่อแวะซื้อของนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าตลาดนะครับทุกคนตลาดสดอำเภอปายนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม นี่นะตั้งข้างหน้าก็มีไข่กล้วยทอดด้วยนะครับไก่ทอดนะครับ นี่ ข้างใน ตลาดที่นี่สะอาดมากๆนะครับทุกคน นี่ครับ วางของเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ มีผักผลไม้ให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับผม ก็คนที่มาเที่ยวปายก็เผื่อใครที่อยากแคมปิ้งนะครับก็มาเลือกซื้อสินค้าแล้วก็ ของที่นี่ได้นะครับผม นะฮะ ผักสดอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับผมเครื่องปรุงต่างๆนะครับ มาที่นี่ที่เดียวนะครับจบเลยนะครับผม เพราะว่ามีทุกอย่างนะครับ จัด เป็นส่วนๆนะครับผม มีความสะอาด มากๆนะครับ ส่วนข้างในก็จะเป็นของสดนะครับเป็นพวกกุ้ง หมึกอาหารทะเลแล้วก็หมูไก่อะไรพวกนี้นะครับ นี่จะแช่แข็งนะครับตรงนี้ นะฮะ เพราะว่าของทะเลนำมาไกลนะครับผม อยู่ในตู้แล้วก็แพ็คไว้เรียบร้อยนะครับคนที่ไปแคมปิ้งก็สามารถเลือกแล้วก็ เอาไปได้เลยนะครับผม แต่อย่าลืมจ่ายตังค์นะครับถ้าเอาไปนะครับผม นี่คือตลาดสดนะครับอำเภอปายครับผม
สวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้มาพบกับคอนพาแอ่วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่น้ำพุร้อนเมืองแปงนะครับวันนี้ผมจะเดินทางไปที่อำเภอกัลยานะครับกัลยาณิวัฒนาเพื่อไปหาเพื่อนนะครับเป็นพี่ชายนะครับผมไปหาพี่ชายนะครับที่โน่นนะครับ เดี๋ยวจะไปแคมปิ้งกับพี่ชายนะครับแล้วก็ไปกินขาหมูด้วยนะครับร้านสุดทางรักแต่ว่าระหว่างทางตรงนี้ ผมจะแวะพักตรงนี้ก่อนนะครับที่น้ำพุร้อนตรงนี้นะครับ นะฮะ บรรยากาศตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูน้ำพุนะครับ ตรงนี้นะครับทุกคนถ้าขับมาจากปายนะครับก็ น้ำพุก็จะอยู่ทาง ขวามือนะครับผมตรงนี้จะมี ขายของด้วยนะครับ นี่นะขายของมี ส้มตำนะครับ แล้วก็มีไข่ให้ต้มนะฮะไข่นะเราสามารถซื้อมาต้มได้นะครับ ตรงนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 94 องศานะครับเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับผม ร้อนมากๆเลยนะครับ นี่ฮะ พุ่งขึ้นมาด้วยนะครับ นี่นะฮะ นี่ร้อนมากนะครับผม เราไม่ควรเข้าใกล้นะครับนี่จะอยู่ติดถนนเลยนะครับทุกคน นี่นะฮะ นี่ก็มีคนต้มไข่ด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นร้านนะครับที่ขายของนะครับร้านขายของ มันจะมีซุ้มนั่งด้วยนะครับผม ติดกับ น้ำพุร้อนตรงนี้ก็จะเป็น แม่น้ำปายนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวพามาดูแม่น้ำปายนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ แม่น้ำปาย ถ้าลงเล่นน้ำผมว่าน่าจะเย็นสบายนะครับตรงนี้ ผมชอบมากนะฮะชอบน้ำมากนี่นะครับทุกคน ไม่รู้ว่ามีจระเข้ด้วยหรือเปล่านะครับตรงนี้นี่นะฮะ โอ้โหแม่น้ำปายอยากเล่นน้ำมากๆเลยนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ลงเล่นน้ำผมว่าน่าจะ เย็นสบายนะครับนี่นะครับ อากาศดีจริงๆครับทุกคน อยากกระโดดลงไปเล่นน้ำนะครับตอนนี้ นะฮะ
ตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวนะครับผมแวะเติมพลังกันนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ผมมีมาม่านะครับมาม่าครับกับส้มตำแซ่บๆนะฮะเดี๋ยวขอกินเพิ่มพลังก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันต่อครับ เราเดินทางกันนะครับทุกคนครับข้างทางตรงนี้ก็ช่วงนี้ก็จะแล้งหน่อยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นป่าสนนะครับสวยงามมากๆ
ตอนนี้เรามาถึงวัดจันทร์แล้วนะครับทุกคนนี่เห็นไหมครับข้างหน้าเรานะครับซ้ายมือนะครับ เป็นวัดจันทร์นะครับ วัดเรแบนนะครับผม เรา อยู่ที่อำเภอวัดจันทร์นะครับ ที่เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับก็เส้นนี้ก็ ไปเสมิงนะครับเส้นซ้ายมือนะครับผม นะครับ เมื่อกี้เรามาจากอำเภอปายนะครับตอนนี้นะครับทุกคนเราจะมาทักทายกับพี่โก้หน่อยนะครับผม ก็ได้นัดกันแล้วนะครับ แต่ไม่ได้บอกนะครับว่ามาถึงกี่โมงนะครับ เดี๋ยวจะแวะกิน ข้าวนี่นะฮะข้าวขาหมูนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวขาหมูนะครับ ลองไปดูว่ารสชาติจะเหมือนเดิมไหมครับผม นี่มาครั้งที่สองนะครับ
เรามาถึงกันแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวมาทักทายพี่โก้นะครับวันนี้มีขับมาร้านปิดนะครับ เดี๋ยวมาทักทายในอู่ดีกว่านะครับผม สวัสดีครับพี่โก้ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสุดหล่อครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รักครอบครัวเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมครับ
นี่พี่โก้ของเรานะครับผม
ครับผมครับ
มือเชฟไปครับผม
ครับองค์ใช่ปะ
ครับ พลอยสวัสดีครับผม นี่วันนี้ ร้านปิดเปล่าพี่
เปิดครับเปิด
เปิดนะครับมีใครอยู่ไหมครับ
เปิดไม่มีใครอยู่
หาไม่มีใครอยู่ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน สุดทางรักแล้วนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ก๋วยเตี๋ยวข้าวขาหมูนะครับเดี๋ยวเราจะไปชิม ข้าวขาหมูกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับตรงข้ามกันนะครับเป็น ร้าน PK อะไหล่ยนต์นะครับของพี่โก้นะครับผมแล้วก็พี่พลอยนะครับแต่ว่าก่อนที่ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปกิน ก๋วยเตี๋ยวกับข้าวขาหมูก่อนนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวตามไปเลยครับผม นี่นะฮะ สวัสดีครับผม สบายดีเนาะ ครับผม ร้านก๋วยเตี๋ยวได้ชาเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับทุกคนเราจะขึ้นไปที่ร้านนะครับ ตอนนี้จะเงียบๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเย็นนะครับผม จะไม่ค่อยมีลูกค้านะครับนี่เรา สายมือของเราครับลูกค้า VIP ครับผมสวัสดีครับพี่โก้ครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้มาพบกับพี่โก้นะครับที่ร้านสุดทางรักนะครับ
ครับผม
วันนี้ผมมาจากปายนะครับอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวขาหมูครับพี่
ได้ครับผม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
เดี๋ยวขอสักจานหนึ่งนะครับ
ได้ครับได้ครับ
เคยมาแล้วรอบหนึ่งนะครับผม
เออเนาะใช่ใช่
จะดูว่ารอบนี้รสชาติจะเหมือนเดิมไหมครับ
น่าจะเหมือนเดิม
จำได้ไหมครับพี่
เอ๊ะก่อนครั้งแรกมันกี่เดือนแล้ววะ
ฮะ
กี่เดือนละ
2 เดือนแล้วกันพี่
2 เดือนเหรอ
ครับผม
อ๋อ
นี่นะครับ
โอเค ก็จะ
2 เดือนที่แล้วนะครับ
โอเคเอาอะไรดีแบบไม่ต้องหนักมากนะเบาๆก่อนเออเบาๆก่อนเพราะจะได้ไปกินนี่ต่ออยู่
ฮะไม่ต้องหนักมากเบาๆครับผมใช่ครับเดี๋ยวตอนเย็นก็มีนัดแคมปิ้งกันนะครับผม
ใช่ครับ ที่อ่างเลย
ที่อ่าง
ใช่
ไม่ใช่อาบอบนวดนะครับ
โอ้โห
อ่างนะครับ
อ่างอ่างอ่างเออเดี๋ยวลงอ่างด้วยกัน
เดี๋ยวไปลงอ่างกับพี่โก้นะครับ นี่ร้านนะครับ บรรยากาศตอนนี้ มีทุ่งนาก็ปลูก ถั่วเหลืองนะครับ นี่ฝั่งตรงข้ามก็เป็น PK อะไหล่ยนต์นะครับพี่ PK นี่ย่อมาจากอะไรครับผม PK
พีเค พลอย
พลอยโก้
อ่า
โอ้
ทำรู้ดีเหมือนกันนะ
พลอยโก้เป็นชื่อที่แบบสุดยอดเลยครับ PK อะไหล่ยนต์ ใครที่อยากมาใช้บริการตรงนี้ได้นะครับที่ อำเภอกัลยานะครับทุกคนวัดจันทร์นะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าที่ขาดไม่ได้คือ ก๋วยเตี๋ยวกับข้าวขาหมูตรงนี้ครับผมแต่ว่าผมผสม2อย่างนะครับก๋วยเตี๋ยวขาหมูครับผม
ครับ
เดี๋ยวเรามาชิมกันครับทุกคนครับ ตอนนี้มีเมนูใหม่ด้วยนะครับนี่ครับ
ใช่ใช่
มีหมึกลุยไฟนะครับทะเลรวมนี่นะฮะ เปิด9 โมงถึง 19.30 นะครับทุกคน
ครับ หยุด
ตอนนี้ได้แล้วนะครับผมนี่เชฟสุดหล่อของเรานะครับ วันนี้พี่โก้เสนออะไรครับวันนี้ผมเปลี่ยนนะครับตอนแรกเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นบะหมี่แห้งนะครับ
บะหมี่แห้งบะหมี่แห้งขาหมู บะหมี่แห้งขาหมูนะฮะ
มีแห้งขาหมูเดี๋ยวผมลองชิมดูนะครับว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับทุกคนโอ้น่ากินจริงๆนะฮะ
รอ
ตอนนี้เรามาชิมกันนะครับทุกคน โอ้ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับนี่ หมี่เหลืองขาหมูนะครับ วันนี้ยังไม่เคยกินนะครับนี่ครั้งแรก กับเชฟของเรานะครับนี่ หล่อเหมือนเดิมนะครับ เจอกี่ครั้งกี่ครั้งก็หล่อเหมือนเดิม เรามาชิมครับทุกคนครับ นี่นะ นี่
เครื่องปรุงเลย
เรามาชิมครับทุกคนครับผม นี่นะฮะ อื้อหือ
เพิ่มเติมได้เลย
แบบนี้ไม่ต้องปรุงนะครับผม อร่อยมาก มีน้ำซุปด้วยนะครับ กลมกล่อมครับ กลมกล่อมครับผม เข้ากันมาก เดี๋ยวมากินข้าวกันนะครับ